เป็นไง
อร่อย
โอ้ อะไรนะ
อร่อย
โอ้เอากินอีกกินให้หมดแล้ว
อืม
โอ้ อร่อยไหม
ขมไหมลูกขมไหม
อร่อยไหมครับ
โปกินอะไรอ่ะ
ขม
ผม
กินอะไรอ่ะ
ปกกินอะไรครับ
บกิน
แบน
แบน
เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งกินให้หมดแล้ว โอ้
แบนแบน
แบนแบนอ๋อ
หมดยังครับ
หมดยังครับหมดยัง
ให้
เอาอีกเอาอีก อ่ะ
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
เป็นไงบ้าง
นุ่นอร่อยไหมบอกแม่สิ
ตันตัน
อร่อยไหมครับบอกแม่ก่อน
เชียไหม
หมดแล้ว
ไอ
อ๋ออีกนิดนึง อู้ อร่อยไหมครับ บอกแม่ก่อนอร่อยไหม บอกแม่ก่อนอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
ตันตัน
เอาเก็บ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 เดี๋ยวมันแตก